ยามเจ้าหันหัวพายสิหมายลงคงเตา
ห้าร้อย
เจ้ายาลีฟังเฝ้าดาวย้อยจังคอยลง
บังหมื่นครับพี่น้องบังหมื่นบังแรกนะครับของทีมงานแอดเทวดานะครับ กำลังเช็คหูทวนหูนะครับ
กินนาลีเบิ่งแล้วไม่ไหวหนักเลยกินนาลี
นะครับ บังหมื่นขวัญใจมหาชนแอดเทวดาครับ ลำโตล่างโดยเทพกาโต หรือพญาเทวดาเพิ่นว่าเพิ่นสิล่างยอดนะครับ
สูตรเก่าบ่แอบสูตรแต่สมัยกี้บ่
ที่สูตรเก่าหยังพญายนายตั้งแต่หาห้องเล็กนี่ก็ยังเล่าวงไฟไล่เบิดไล่ลำใด
เนี่ย
เจ้าห้อย
โอ้ยคุณนายเด้บ้านแอดแอดมันไปนำเมียหมดบ่
บ่แล้วลืมแล้วเราบ่ได้จดไว้บ่ได้เขียนไว้
ไปนอนฝันเอาก่อนเลยนี่ยังเห็ด
ถึงขั้นตอนการฉาบน้ำนะครับ เตรียมเคลื่อนพ้นเข้าสู่ฐาน
มันมีแต่น้ำเลยกันเอาลงไปหลาย
บางหมื่นนะครับบางหมื่นบางแรก ของ รอบปีหลังนี่นะครับ ของทีมงานเทวดา
เทปากแดงขึ้นนั่น มันเกิดก็ไม่ได้ล็อก ขาลงๆไม่ต้องสาบในน้ำวันนี้หรอก
เด้อหลาย ของงาม พี่น้องได้เบิ่งได้แย่งลงงาม
แม่ธรณีเจ้าที่เจ้าฐานมาหา
ๆเจ้าบวกเจ้าวัง
ใช่หลายเป็น เฮ็ดต้องเฮาเนี่ย
เออจังเฮ็ดดอกของเฮา
อันอันทั้งรถดิ
ถึงรถอยู่พุ่น
ไหม
ถึงรถก็อยู่ถึงรถล่ะเชี่ยวมาอะไรล่ะ ไปย่าง
หมอนเรื่องมันยังจากบางอยู่ไปเติมทึ่งน้ำ
นั่นนี่หมอนเก่ามัน
มันหน่อยอยู่
พร้อมแล้วไปที่เราเอาสูตรเทียบไป
บั้งหมื่นแอ๊ดเทวดาครับบั้งไฟขนาดท่อสามนิ้วครับบั้งแรกของภาคครึ่งปีหลังนี่ครับจูดปากสนาม ทีมงานกำลังตกแต่งบนฐานนะครับ กาโตะกำลัง
บ่เห็นยอดบ่เห็นข้อกะ
เบิ่งความ เรียบร้อยของหางบั้งไฟ
มีแต่คิดว่าล่ะ
เพิ่นจะเพิ่มกะพี่เลี้ยงผู้ที่สองนะครับทำการตกแต่งบนฐาน พอดีๆพอดีๆ
ไฟก็ออกมาทางซ้ายที่กันครับ
น้ำที่ห้วนๆอยู่หันเลี้ยงๆนั่นคือ
ครับลงเบาๆเลยลงกินหนักๆครับ
ซันไลผสมน้ำนะครับพี่น้องซันไลผสมน้ำทาไว้กันกันไฟนะครับกันไฟ
ใส่หัวเป็นตัวหลายๆครับร้อยแปดสิบพี่น้อง มาที่ตั้งใหม่มา ไปเพิ่มขอทางกันเลย อากาศบอกครับเวลา สองร้อยสิบวินาที บั้งใหญ่ครับบั้งใหญ่ นะไว้มาบนทอสามครับ ใจบุญวอเจ็บบวกแอดเทวดาเก็บกล้องดีๆเด้อตากล้องเด้อ แอดบอกให้เก็บกล้องดีๆไปทางเป็นเสียงนี่แหละแอดเลยโอ้บังแรกกับ ไล่เลขสามร้อยกว่าแล้ว
<laughs> บั้งแรกของบล็อกบั้งแรกของครึ่งปีหลังนี้นะครับ บล็อกใหม่ ลุ้นกันลุ้นกันครับพี่น้องครับ
ใจบุญวอเทคบวกแอดเทวดาครับขอให้โชคดีครับหนึ่งสองสามไป
ไป
ดันไปลูกดันไปดันไป บังแรกของบล็อกไม้นี่นะครับบล็อกไม้
จังหวะขึ้นมันดีแล้วครับบาดนี้ลุ้นจังหวะลงเด้อบาดนี้
คอ หนึ่งออกมาทางด้าน
ห่างไปห่างไป
ขวา
ลูกทางรอครับน้องสุวรรณ เพียงยี่สิบครับขนาดหนึ่งนิ้ว
โอ้ยควนบังทั้งนี้บัน
ดูไปครับ
ว่ามันมายืนถึกมองถึกมุมโมแมน
ลูกร้อยบ้างครับขนาดสองนิ้วครับเทพผลิตยุคใหม่ครับเจ็ดสิบเจ็ดสิบห้าราคา
โอ้คน อยู่กลางควนล่างๆ อยู่ปองนี่แล้วพี่น้องนี่ นี่อยู่ปองนี่ละ นี่เห็นควันแล้วเห็นควันล่างๆแล้ว ลำตัวตะปีโตแข่งขันจากมาหนึ่งนั่นถือว่ายอดเยี่ยมแล้วนะครับ ต้องว่าระบบยอดระบบข้อนั่นเห็นบ่คักเรื่องจากว่าควนมันบัง อ่ะดุนบานลงบานนี่ครับไอ้กะทิเพิ่นว่า
ควันเริ่มจางออกจางออกนำหนักจากลงลงอยู่ทั้งปลายนิดๆเด้อ
เอาไว้
บางไงครับแต่ว่าการหางกับโค้งกับพลิกวนได้อยู่ครับ
หางโกงไว้ลูกโกงพลิกวนไว้ลูก ราคาเพียงยี่โอ้ย
หางดี
หางดีครับใจบุญวอเทคบวกแอดเทวดา ขนาดท่อสามนิ้วครับ
ลุ้นกันไปลุ้นกันไปครับ ทีมงาน
เดี๋ยวรอให้มันโผล่กันเด้อเพราะว่ามันน้ำหนักมันก็ยังอยู่ปลายจังน้อยอยู่ช่วงแรกๆมันก็วนได้อยู่ครับ
ทีมงาน นะครับของไอทีกำลังตาม
ออกมาก็ยังใส่ไฟคือเก่าละ
อ่ะโผล่ออกมาแล้วล่ะ
ตาดี
จะยังวนอยู่ท่าเดิมท่าเดิมครับ
ดากบ้านเพ้อเวอร์
ไงพระดำหินก้อน
บางกล้องบางบ้างครับเอาตาหวานถอนไปบ้างได้ละ ต้องขยันมีขยันวนไปเรื่อยๆครับ
วนใดวนใดวนรอ
สำหรับใจบุญวอเทคบวกแอดเทวดา
พี่น้องสี่นาทีผ่านไปแล้วละตอนนี้
สองร้อยสี่สิบผ่านไปก็ยังมีบาทบังอยู่เลย
ลุ้นกันไปลุ้นกันไปครับ
ปล่อยรถบังไม้รถมัน
ตอนนี้มันหมุนพลิกพลิกไปเด้อขยันพลิกเด้อ
ออกมาแล้วกลุ่มควันเขียว
กลุ่มควัน
อยู่มองกลุ่มควันเขียวพี่น้องโผล่ออกมาแล้วละสองร้อยหกสิบผ่านไป
อืมอดเด้อลูกเด้ออดไปเด้อ
โอ้ยมันหางมันโกง
เดี๋ยวมึงมึงเสียฟันธงนะครับเสียฟันธง
ว้ายพันธงกันอยู่ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบพุ่นแล้ว สามร้อยเจ็ดสิบแปดสิบ เงินที่เบียดสี่ร้อยพุ่นถึงสี่ร้อย
เดี๋ยวผมมึงหางก่อนนะครับไอ้ก้าตัวสี่มึง
เหลี่ยมอยู่ฟังทางซ้าย
หัวโน้นโน้นบ่
บ่ทันหอนหัวโน้นนี่พี่ทางซ้าย
ทางซ้ายมองป่าไล่ๆโอ้นั่นเห็นแล้ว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 นะครับเห็นแล้วเห็นตำแหน่งแล้วเห็นตำแหน่งแล้ว
แม่นฝ่าไล่ เดี๋ยวไหลเดี๋ยวไหล
เห็นตำแหน่งแล้ว หัวขาวโน้นโน้
เบาเอาบังต่อไปมา
เห็นบ่นอในกล่องครับพี่น้อง เห็นบ่ในกล่องอ่าเห็นแล้วเห็นแล้วในกล่องเห็นแล้ว ในกล่องเห็นแล้ว
อ่ะบางแรกกับพันสี่ร้อยเด้อแอดเร็วเบิ่งแล้วนั่น
ยามเจ้าหันหัวพายสิหมายลงโคงเตา
ห้าร้อย
เจ้ายาลีฟังฟาวดาวย้อยจังคอยลง
หลายมือแล้วเนี่ย
เออหาร้อยให้ว่าซ้ำนี่ละ
เอาไอ้ที่เก็บตกเทพประดิษฐ์ยุคใหม่ครับเจ็ดสิบเจ็ดห้าราคานับเลย ขอให้โชคดีครับเทพประดิษฐ์ยุคใหม่ครับ
คือหางของใจบุญว่าเทพของเทวดาครับ ยังทำเวลาอยู่กลางอากาศครับ นี่ละกำลังสีกระทบไปไม่สูง
หกหมุนครับหนุ่มอำนาจครับขอทางไอ้ตึงอย่าบอกว่าก่อนไว้ร้อยแปดสิบลากสองร้อยครับหกหมุนนับเลย
เอาปีลงแล้วครับของใจบุญวอเทคบวกแอดเทวดาขนาดทอสามครับเวลา สี่ร้อยสิบห้าวินาที
มาเด้อขวัญเอ้ย บอด บอดมาให้กำลังใจ
ก็สามเมื่อเขาเมื่อเหนียวไปแต่งไปโหลดมันซ่า
เทพประดิษฐ์ยุคใหม่ยุค